โอ้ย นี่มันก็ห้าโมงเย็นแล้วนะ ฝนเมื่อไหร่จะหยุดตกสักทีเนี่ย เฮ้ย นายนั่นมันบ้านใครอ่ะอะไหนดูหน่อยดิ ลองเข้าไปดูไหม อืม เคนาย เอ่อ ที่นี่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นบ้านของใครสักคน เอ้ย เดี๋ยว อืม เดี๋ยว อ่านแป๊บนะ อืม ดูก่อน เออเดี๋ยว นี่มัน การทดลองกวางกลายพันธุ์ของ ฆาตกรนี่หว่า มันใช้สารกัมมันตภาพรังสีจริงๆด้วย นี่น่าจะเป็นบ้านของฆาตกรที่มันสร้างไว้อะ แต่สาเหตุอะไรที่ทำให้มันทิ้งบ้านหลังนี้วะ อืม ไม่รู้เลยว่ะนาย จุดเทียนกันก่อน คืนนี้เราจะพักที่บ้านหลังนี้แหละ เอาล่ะ ทีนี้ก็ช่วยเอาของพวกเก้าอี้หรือกล่องเนี่ย มาไว้ ตรงประตูนะ เพื่อที่จะไม่ให้ใครเข้ามา โอเคไหมนาย อืม ได้เลย เออ เอาล่ะ เราก็เสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วอะนอนเลยไหมนาย อืม นอนเลยแล้วกันเนาะ โอเค เออ มันน่าจะอยู่ในนี้ เฮ้ย เอ้ย เอาละ อ้า โอ้เชี่ย หลับเพลินไปหน่อย แปดโมงแล้วว่ะ เอาล่ะ ยืดเส้นยืดสายสักหน่อย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เรานอนโดยที่ถือปืนมาทั้งคืนเลยเหรอเนี่ย ได้ความรู้สึกอย่างกับอยู่ในอยู่ ได้ความรู้สึกอย่างกับอยู่เป็นทหารฝึกเลยอะ <laughs> โอเค ปลุกหลอดไฟดีกว่าวะ ตื่นมาฝนหยุดตกแล้ว แล้วก็ดีนะที่เรารอบคอบอะเอาเก้าอี้กับพวกไม้มาไว้อะดูดิ มันพังประตูได้ แต่ว่ามันพังพวกเก้าอี้กับไม้เราไม่ได้อะ เกือบตายแล้วไหมล่ะเราอะอืม มันใช้สารกัมมันตภาพรังสีในการทำให้กวางกลายพันธุ์แล้วกลายเป็นพวกมันจริงๆด้วยว่ะ เราอย่างน้อยก็ได้เบาะแสอะบ้านเนี้ย แต่มันมีห้องใต้ดินไหมนะ อืม นอกจากใต้โต๊ะมันก็น่าจะไม่มีแล้ว แล้วมันคงไม่รอบคอบขนาด ทำ ชั้นใต้ดินใต้โต๊ะด้วยแหละ อืม ไปเลยทุกเรา ท่านฮาฟอะไร ตอนเนี้ยไอ้พวกอเล็กซานเดอร์ฮาฟตอนนี้มันแบบมาบุกบ้านเก่าของนายท่านนะครับ เอ่อ มันบุกถึงบ้านเก่าแล้วเลยเหรอ ใช่แล้วฮาฟ เอ่อ เอาจริงดิ ไอ้พวกอเล็กซานเดอร์มันบุกมาถึงบ้านแล้วแล้วเหรอวะ แม่งเอ้ย รู้แบบแสหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย เป็นแฟนกันไหมฮาฟเอ้ย เอ้ยมึงพูดอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่มีอะไร